เขาไม่แคร์กฎหมายและกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายในประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
เขาคิดว่าเขาเป็นใหญ่ถ้าเขา
The
ไม่พอใจอะไรเขาถอนตัวออกมานะคะนี่คือทรัมป์คนที่เครียดแทนชาวอเมริกันคือผู้นำโลกต่างหาก
ในที่สุดครับว่าที่ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของสหรัฐอเมริกาก็คือโดนัลด์ทรัมป์คือผมคุยกับพี่บุญรัตน์หลายครั้งหลายคราก่อนการเลือกตั้งเนี่ยก็จับอารมณ์ได้ว่าพี่บุญรัตน์นั้นค่อนข้างจะเอ็นเอียงและเทไปทางคุณกัมลาแฮร์ริสซึ่ง อยู่คนละฝั่งกับผมนะครับพี่บุญรัตน์นี่ต้องนี่ต้องบอกตามตรงเพราะว่าผม มีหลายคนถามผมมากว่าคุณก็เป็นคนอินเดียนี่ทำไมคุณไม่เชียร์คุณกัมลาเขานึกว่าผมจะต้องเชียร์คุณกัมลานะครับแต่ว่าผมก็ดูแต่ละคลิปของคุณกัมลาเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นคนอเมริกันที่ผมสามารถเลือกได้เนี่ยผมก็จะไม่เลือกคุณกัมลาครับเพราะว่า ไม่ได้ตอบโจทย์ผมเลยนะครับถ้าเกิดผมข้องใจในเรื่องของค่าครองชีพก็ดีเรื่องของ อ่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในอเมริกาแล้วสิ่งที่คุณกัมลาชู Fight for Freedom เอ้า ก็เธอก็อยู่ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีสี่ปีแล้วเธอจะมา fight อะไรเรื่อง freedom ถูกไหมครับคือ ถ้า คือถ้าป่านนี้เป็นทรัมป์ มาในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาแล้วกัมลามาชูเรื่อง fight for freedom อะไรอย่างเงี้ย ผม อาจจะเชื่อมากกว่าแต่ณตอนนี้คือคุณก็อยู่ในตำแหน่ง รองประธานาธิบดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วสลัดภาพนี้ไม่ออกไงครับเราก็ไม่สามารถตอบคำถามได้ว่าแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาทำไมไม่ทำนะครับสลัดภาพไบเดนออกไปไม่ได้เนี่ยนะครับก็เลย นั่นคือหลักๆที่ที่ผมคงไม่เลือกคุณกัมลานะครับจะเลือกทรัมป์หรือเปล่าเนี่ยก็
ค่ะ
ก็ก็ยังไม่รู้แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้คือทรัมป์ชนะแล้วนะครับพี่บุญรัตน์มองชัยชนะครั้งนี้ของโดนัลด์ทรัมป์ยังไงบ้างครับ
แต่ตอนคุยกับคุณวีพี่บอกว่าถ้าพี่วิเคราะห์ในฐานะสื่อ พี่บอกว่าทรัมป์ชนะ
ใช่
แต่ถ้าถามนโยบายในฐานะผู้หญิงต่างหากอะที่ถ้าเป็นผู้หญิงเราเลือกกัมลาแฮร์ริสเพราะมีหลายเรื่อง
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าในฐานะสื่อเราวิเคราะห์ฟันธงว่าทรัมป์ชนะ
ถูก ถูก
แล้วชนะเนี่ยภาพสีแดงเถือกอะแดงเกือบทั้งแผ่นดินเนี่ยเป็นภาพเดียวกับที่ฮิลลารีเคยประสบตอนสู้กับทรัมป์ทรัมป์สามารถสยบผู้หญิงผู้สมัครผู้หญิงได้อย่างขาดลอยนะคะแดงเถือกเกือบทั้งแผ่นดินมีเฉพาะทางตะวันตกกับทางตอนกลางนิดหน่อยเหมือนกันเลยถ้าเอามาเทียบกัน
อืม อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยฮิลลารีนี่เก่งกว่ากัมลาแฮร์ริสเยอะแยะแล้วชูกระแสเรื่อง ผนังกำแพงแก้วคือกำแพงของผู้หญิงที่เราจะต้องทลายให้ได้อุ้ยทุกคนเชียร์หมดเธอเขียนหนังสือกี่เล่มกี่เล่มอะไรพวกนี้คนเชียร์หมดเยื่อยังพ่ายทรัมป์พ่ายทรัมป์แล้วกัมลาแฮร์ริสซึ่งมีเวลาหาเสียงน้อยกว่าและอะไรก็สู้ไม่ได้เลยนโยบายก็ไม่แจ่มชัดพูดก็ไม่เก่งวางบุคลิกก็ยังสู้ไม่ได้เธอจะชนะได้ยังไงแล้วเราก็บอกไงคณะผู้เลือกตั้งต่างหากเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่ popular vote
อืม
ซึ่ง popular vote พอออกมาปั๊บเนี่ย มี คนวิเคราะห์เลย
Clearly created a combination here because it, it,
ว่า การที่กัมลาแฮ ร์ริสได้
it is similar across the board.
ประมาณหกสิบห้าล้านเสียง
The college towns were not as Democratic.
ซึ่งพอๆกับ
The urban areas, turnout wasn't
คือคำว่าพอๆคืออยู่ใน ระดับหกสิบกว่า
uh, uh, as much, and even in the suburbs.
ล้านเนี่ย ก็เหมือนกับของฮิลลารีคลินตันเหมือนกับโอบามา แต่ทรัมป์เนี่ยคะแนนสูงขึ้น ซึ่งคนก็เลยมองกันว่า Popular Vote ของทรัมป์สูงขึ้นงั้นแสดงว่าตอนที่แข่งกับปู่ไบเดนเนี่ยมีการโกงเลือกตั้งหรือเปล่าแต่ตอนนั้นคือการเอาบัตรที่ยังไม่ได้นับมาใส่ต่างหากนะแต่ปู่ปู่ปู่ไบเดนก็ไม่ได้ไม่น่าจะได้ถึงแปดสิบกว่าล้านนะคะในตอนนั้นหนึ่งคือเป็นไปได้ที่คะแนนเนี้ยเยอะเพราะว่าคนไปลงเลือกตั้งมากเป็นประวัติการณ์ในยุคที่ทรัมป์สู้กับปู่ไบเดนนะคะสองเอาคะแนนที่ไม่เคยนับมาที่ถูกทิ้งถูกทิ้งเนี่ยเอามารวมเอามารวมกันเพราะฉะนั้นปู่ถึงได้ในครั้งนั้นเพราะครั้งนั้นเนี่ยเป็นศึกที่ตัดสินเด็ดขาดมากเลยจะเอาทรัมป์ไม่เอาทรัมป์กันตอนนั้นเลยแล้วทุกคนไม่เอาทรัมป์แต่สี่ปีที่ผ่านมาปู่ก็ไม่ได้ ทำอะไรให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้น
Matter who you voted for,
คนก็บอกว่า
to see each other not as adversaries,
หาทรัมป์ยังดีกว่าในเรื่องเศรษฐกิจ
but as fellow Americans.
อืม
นะคะแม้ว่าสื่อสื่อยักษ์
Bring down the temperature.
ใหญ่จะพาดหัวมาเลย
I also hope we can lay to rest the question about the
อำนาจนิยมกลับมาแล้วอำนาจนิยมมามาถึงที่อเมริกาแล้วพูดตรงๆก็คือเผด็จการนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าเราเรียกเรียกตามภาษาของสื่อเราต้องเรียกว่าอัตตาธิปไตย
อืม
และมีอีกคำหนึ่งที่เพิ่งเห็นจะเห็นใช้เขาใช้คำว่า red wave คลื่นสีแดงเพราะว่าตัวของ Republican ครองหมดนะคะทั้งอำนาจบริหารเออแล้วก็สภาผู้แทนวุฒิสภาแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ที่พรรค Republican เคยครองอยู่อย่างนี้นะคะยุคหลังของคลินตันตอนนั้นคนเบื่อคลินตันยุคสองมากตอนนั้นเนี่ยพรรค Republican ก็ได้ครองเสียงข้างมากในรัฐสภาแล้วก็ได้ครองทำเนียบขาวด้วยบ่งบอกถึงกระแสของคนที่เบื่อเดโมแครตเวลาบ้านเมืองเจอวิกฤตทีไรเดโมแครตขึ้นมาแต่ว่าไม่สามารถที่จะรักษาฐานเสียงตัวเองหรือว่าครองใจประชาชนได้ ทีนี้คำถามก็บอกว่า เอ่อทรัมป์ขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง ปรากฏว่าคุณเชื่อไหม สื่อต่างประเทศเนี่ยพาดหัวใหญ่กันหมดเลย คือผิดหวังที่ทรัมป์ชนะ ไม่ใช่ชาวอเมริกันผิดหวังนะ
อืม อืม
ผิดหวังมาเลยพูดมาเหมือนกันหมดเลยว่าเผด็จการกลับมาแล้ว
อืม
อัตตาธิปไตยแล้ว โดยเฉพาะสื่อในเยอรมัน นะคะ เราก็นั่งอืมกลายเป็นว่าประเทศพวกนี้ผิดหวัง เพราะว่าเพราะเขารู้แล้วล่ะ ว่าต่อไปนี้เนี่ยทรัมป์ไม่ได้แก้เศรษฐกิจในประเทศอย่างเดียว เรื่องต่างประเทศใหญ่ๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวเขาเองเป็นศูนย์รวมในการตัดสินใจ เอาเรื่องปัญหาปาเลสไตน์ปัญหาของอิสราเอล
อืม
ซึ่งเนทันยาฮูเขานกรู้ตั้งแต่วันที่อเมริกาชาวอเมริกันไปหย่อนบัตร เขานกรู้ว่าทรัมป์ต้องชนะ เพราะฉะนั้นวันนั้นเป็นวันที่เขาตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเป็นไงเขาปลดรัฐมนตรีกลาโหมทันที
อืม
รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งเหมือนกับเปลี่ยนม้ากลางทางเปลี่ยนขุนพลกลางศึก หมายถึงว่ารัฐมนตรีกลาโหมพยายามขัดขวางไม่ให้เนทันยาฮูตอนนี้เนี่ยเปิดศึกรอบด้านในหลาย ๆ ประเทศ
อืม
ประเทศที่อยู่ติดกันนะคะ แล้วเขารู้ว่าทรัมป์จะต้องสนับสนุนแน่นอน เพราะทรัมป์พูดมาคำหนึ่งว่าเนทันยาฮูคุณอยากจะทำอะไรก็ทำไป
อืม
อะเป็นยังไง แต่ขณะเดียวกันยูเครนเซเลนสกี้หงอยเลย
อืม
เพราะทรัมป์บอกว่าฉันจะไม่ให้คุณแม้แต่ดอลลาร์เดียว เขาอัตตาธิปไตย นี่คือบทเรียนของนานาประเทศอีกครั้งหนึ่งเวลาคุณเดินตามก้นอเมริกา แล้วถ้าเขาจะทิ้งคุณเขาทิ้งคุณอย่างไม่มีอะไร ไม่ไม่มีเหลือเยื่อใย
ผมมีอีกข่าวหนึ่งที่ผมฟังมาจากทาง บี บี ซี ที่เควินรัดอดีตนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย ซึ่งตอนนี้เป็นทูตออสเตรเลียประจำกรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยต้องไล่ลบ ข้อความใน X แพลตฟอร์มที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์หนักมากออกจากแพลตฟอร์มหมดเพราะว่า ทางด้านของอัลบานีซีนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียก็แสดงความยินดีกับทรัมป์แล้วนะครับแล้วก็ ยังออกมา defend เควินรัดว่าก็ถือว่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบถึงแม้เควินรัดจะวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์หนักก็ตามนะครับซึ่งทรัมป์พอทราบข่าวนี้ว่าเควินรัด อดีตนายกออสเตรเลียซึ่งเป็นทูตออสเตรเลียอยู่ที่ดีซีในปัจจุบันในวิพากษ์วิจารณ์เขาแบบนี้เนี่ยก็ทรัมป์ก็เปรยออกมาว่าก็คงอยู่ได้อีกไม่นาน <laughs> อันนี้ก็อาจจะเป็นการยืนยัน
คือ
ความเป็นอัตตาธิปไตยของทรัมป์พี่บุญรัตน์ใช้คำภาษาอังกฤษว่าอะไรฮะอัตตาธิปไตย anarchy เหรอฮะ
ใช้ตัวเองภาษาไทยออกมา
อ่า
แต่เขาใช้คำว่าเอ่อมันมีทั้ง
anarchy
authoritarian เอ่อ totalitarian นะคะ มีอะไรในพวกนี้ออกมา ซึ่งภาษารัฐศาสตร์คือก็คือ เอ่ออำนาจนิยมเบ็ดเสร็จนิยม
อืม อืม
ออกมา แต่เรานึกถึง
อืม
อัตตาธิปไตย
อืม
นะคะ คือตัวของทรัมป์เองเป็นหลัก
อืม
แล้วเควินรัฐก็เป็นมารยาททางการทูตอะค่ะ เพราะรัฐบาลเขาต้องมีนโยบายของเขาใช่ไหมคะ ที่ใครชนะเลือกตั้งก็ต้องมาอย่างนี้ออกมา ก็เป็นมารยาททางการทูตเราเราไม่ได้ถือมาเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
แต่เขากำลังพูดว่าถ้าทรัมป์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมีสามเรื่องใหญ่ที่ทรัมป์จะทำโดยไม่ต้องพึ่งอำนาจของรัฐสภาเลย ใช้อำนาจพระดีอำนาจบริหารของตัวเองสามเรื่องหลักที่จะทำแล้วก็ไม่ต้องไปฟังเสียงสสไม่ต้องไปไม่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนในวุฒิสภาหนึ่งคือเรื่องของอาการที่จะขับผู้อพยพหลายล้านคน คนที่เข้ามาอยู่ในอเมริกาที่ไม่มีใบแสดงเหมือนบัตรประชาชนน่ะทั้งๆที่อยู่มาสิบยี่สิบปี แต่ไม่ได้มีเอกสารทางการรับรองเนี่ยในประเทศเลย ภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนทรัมป์ยุคแรกก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม
ที่คนก็สื่อเขาด่ามากว่าคุณนี่แยกพ่อแยกแม่กันเลย
อืม
นะคะขับโดยที่ไม่มีคำว่าหัวจิตหัวใจ
อืม
นะคะ อยู่มาสี่สิบปีก็โดนประเทศไป
อืม อืม
นี่คือเรื่องแรกที่ที่คิดว่าทรัมป์จะจะจะทำโดยที่เขาไม่สนใจกฎหมายออกมานะคะ
อืม อืม
เรื่องของเอ่อภาษี
อืม
ภาษีที่เขาบอกว่าเขาจะมีการลดภาษีมีอย่างนู้นอย่างนี้ออกมาไปเพิ่มอย่างนู้นอย่างนี้ออกมาเนี่ยทรัมป์ก็บอกเขาเขาใช้ใช้อำนาจของเขาเองนะคะ เรื่องสงครามยูเครน ซึ่งตอนนี้เซเลนสกี้คงกำลังจะปวดขมับแล้วว่า
อืม
กำลังจะถูกทิ้ง
ครับ
สามเรื่องใหญ่พวกนี้เนี่ยทรัมป์จะทำโดยไม่ต้องขออำนาจของของรัฐสภา เขาสามารถใช้อำนาจพิเศษได้
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นซ้ำมาอีกเราดูจากบทเรียนประวัติศาสตร์ อเมริกาจะยิ่งเกิดยุคของเรื่องของการเกลียดเกลียดชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจีน
อืม อืม
พวกอิสลามนะคะ เพราะเขาสร้างภาพมาอย่างนี้
อืม สิ่งที่เควินรัดอดีตนายกออสเตรเลียทำขณะที่เป็นทูตสอ่าออสเตรเลียประจำดีซีอยู่ณตอนนี้ที่วิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์ซึ่งก็เป็นอดีตประธานาธิบดีแล้วก็อาจจะได้กลับเข้ามาสู่อำนาจแต่วิพากษ์วิจารณ์ไปก่อนแล้วพอเขาได้ชนะการเลือกตั้งก็มาลบไล่ลบสิ่งที่ตัวเองได้มีการโพสต์ลงไปใน X เนี่ยมันทำหน้าที่เกินทูตไหมครับเกินงามไหมครับสมควรไหมครับเพราะเราก็เห็นทูตต่างชาติจากตะวันตกหลายประเทศที่แทรกแซงการเมืองในประเทศไทยด้วยนะครับแต่เราคงไม่ได้จัดการอะไรแบบเด็ดขาดกับทูตประเภทนี้ในประเทศไทยอย่างที่ควรจะทำ
คือไทยปล่อยไงมารยาททางการทูตแล้วเนี่ยเขาพูดลับหลังเขาไม่มาทำเป็นอย่างนี้ออกมา
อืม
ไทยปล่อยไงแต่ว่าอเมริกาคือผู้ยิ่งใหญ่ไง
อืม
ขณะที่อดีตนายกของออสเตรเลียเควินรัตซึ่งคนเป็นคนที่เปิดกว้างมากคนนี้ แล้วก็พูดภาษาจีนได้เป็นคนที่ เอ่อเป็นนำความเจริญให้กับกับออสเตรเลียมามาในยุคที่เขาเขาเป็นผู้นำเนี้ย
อืม
เขารู้มารยาทตอนระหว่างหาเสียงเขาสามารถวิจารณ์ แต่เมื่อมาเป็นนโยบายว่าทรัมป์ชนะด้วยมารยาทเขาคิดว่าเขาลบของเขาดีกว่า เพื่อไม่ให้ขัดแย้งกับนโยบายของรัฐบาลออสเตรเลียในยุคปัจจุบัน นะคะเขาคิดของเขาแบบนั้นออกมาเราเราเข้าใจอันนั้นออกมา เพราะว่าเป็นประเทศมหาอำนาจไงอเมริกา แต่กับไทยเนี่ย เขาไม่แคร์ คำว่าเขาหมายถึงว่าทูตต่างชาติในประเทศไทยที่เคยวิจารณ์รัฐบาลของเราอะไรพวกนี้ออกมา
คือ ผมเป็นเควินรัฐผมจะไม่ลบอะครับแล้วยังไงฮะก็ไม่ต้องเป็นทูตต่อสิครับเราก็เห็น เอ่ออย่างครั้งที่ทรัมป์แพ้เมื่อสี่ปีที่แล้วทูตสหรัฐก็ประกาศลาออกเลยก่อนที่จะมีการยืนยันผลอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับที่เป็นเอ่อเป็น political appointee ไม่ได้เป็น career diplomat ไม่ได้เป็นอ่าทูตโดยอาชีพแต่เป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งมาทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลาออกคือ ทำไมเควินรัฐต้องลบล่ะฮะคือถ้าถ้าเชื่อจริงๆว่าทรัมป์เลวก็เก็บมันไว้อย่างนั้นสิครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นทูตจะดีกว่าไหมครับ
ก็ ก็ก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเขานะคะ ว่าเขามีการเจรจาอะไรกันหรือเปล่าออกมา
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือเขาเขารบแต่ว่าสิ่งที่เขาเคยโพสต์มาเนี่ยคนได้อ่านแล้วนะคะ
อืม อืม
เขาลบเพียงที่เหมือนกับลบ
ใช่
record ออกไป แต่ว่าคนได้อ่านแล้วไง เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ
แล้วคน แล้ว
ที่เขาคิด
ขอโทษ ขอโทษนะครับ สิ่งที่คุณโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียเนี่ย คุณลบมันหายไปจากจากหน้าจอคุณพื้นที่คุณจริงแต่ว่า ในระบบมันก็ยังอยู่ครับ มันคาไว้ตลอดกาลแหละครับคือหรือคนที่อาจจะ capture ไว้มันก็กลับมาหลอนคุณได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่ทรัมป์ก็บอกว่าก็คงอยู่อีกไม่นาน <laughs> ลบไปก็แค่นั้นไม่ลบซะจะดีกว่าไหมครับจะได้ดูดูมีศักดิ์ศรีว่าก็ก็เห็นต่างกันแล้วแล้วไงล่ะก็ไม่ก็ไม่ต้องเป็นทูตต่อก็จบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีสง่า ค่ะ
ลบทำไมฮะ
<laughs> ก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องมาดูแล้วนะคะว่าทรัมป์บารมีของเขาทำให้จนกระทั่งอดีต อดีตผู้นำออสเตรเลียยังต้องลบออกมาด้วยมารยาทหรือไงก็ตามนี่แสดงว่า เขารู้ว่าอำนาจและบารมีของทรัมป์นะคะที่จะเข้ามาแทรกแซงเป็นส่วนตัว
อืม
คือทรัมป์นี่ต้องจำไว้อย่างหนึ่งเขาไม่เคยเคารพกฎหมาย
อือหือ
เขาทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ สื่อเขาก็เขียนเลยไงเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่อดีตประธานาธิบดีที่เคยถูกอ่า impeachment ความพยายามจะ impeachment ถอดถอนจากตำแหน่งสองครั้ง ถูกฟ้องในข้อหาเรื่องเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรพวกนี้ออกมา ขึ้นมาเป็นผู้นำอีกสมัยหนึ่งอะไรพวกนี้คือในแต่ละวรรคของของเวลาอ่านข่าวเนี่ยนะคะพาดหัวอย่างหนึ่งแต่ในเนื้อข่าวจะมีเรื่องของการกระแสะอย่างนี้ตลอดเวลา เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้ออกมา ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่า อเมริกาเขาบอกแล้วไงไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย เป็นอำนาจนิยมมาถึงอเมริกาแล้ว
คือแม้แต่คุณกมลาแฮร์ริสครับใน concession speech หรือว่า speech ที่ concede concede คือพ่ายแพ้ยอมรับความพ่ายแพ้เนี่ยก็ยัง
In our nation, we owe loyalty not to a president
ก็ยัง กัดยังจิกทรัมป์อ่ะผมยังงงอยู่เลยนะผมก็
or a party, but to the Constitution of the United States.
ฟังหลายครั้งมากแล้วเมื่อวานก็คุยกับพี่แพทย์ไป แล้วรอบหนึ่งอยากฟังมุมมองของพี่บุญรัตน์ด้วยที่แบบเธอก็ แซะทรัมป์อ่ะชัดๆเลยนะครับหลายดอกด้วย
And loyalty to our conscience
ประเภทที่แบบว่าเราต้องรู้จัก การยอมรับ
and to our God.
ผลของการเลือกตั้ง
My allegiance to all three
เราจะ ยืนยันว่าจะมี การถ่ายโอนอำนาจอย่าง
is why I am here to say,
สันติ นี่ คือประชาธิปไตยแบบอเมริกาที่ไม่ใช่ระบอบกษัตริย์ระบอบทรราช
while I concede this election,
อะไรคือแบบ
I do not
อะไรอ่ะ กำมลาเป็นอะไรครับพี่
concede the fight that fueled this
monarchy
คือคือ
campaign.
tyranny
คือ มองได้สองนัยยะหนึ่งคือคุณมองเป็นในเป็นการแซะอีกมองในหนึ่งคือเรายอมรับความพ่ายแพ้แต่เราเตือนคุณ แต่พอมาติดคำว่า monarchy ปั๊บออกมาจริงๆแล้วคือสื่อเขาไม่ได้ใช้คำนี้สื่อเขาใช้คำว่า ทรราช ใช้คำว่าอำนาจนิยมเบ็ดเสร็จนิยม
แต่แต่กำมลากำมลา
นะคะเขาเขาไม่มีอันนั้น
กำมลาพูดสองคำ
คำอะไรฮะใช้คำนั้นอืมใช้คำนั้น
กำมลาพูด monarchy แล้วก็ tyranny นี่คือเสียงของกำมลาเองเลยครับคือ monarchy มาจากไหนครับกำมลาคือคิดอะไรอยู่ฮะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิก็นั่งงงอยู่เหมือนกันนะคะว่าพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงแต่มองในแง่หนึ่งคือทำหน้าที่เป็นเหมือนฝ่ายค้านว่าฉันเตือนคุณเพียงแต่ว่าเรามาติดใจคำว่าเอ่อ
อืม อืม
โมนาคี
อืม
แต่ถ้าถ้าเป็นทรราชเราไม่ได้ติดใจเพราะว่าทุกคนมองทรัมป์เป็นแบบนั้นออกมานะคะแต่เธอเหมือนพูดล้ำเส้นออกมาด้วย
อืม
อะไรที่อยู่ในใจของเธอติดติดใจอะไรออกมาซึ่งเราก็
อืม อืม
รู้แต่ไม่พูดนะคะว่าเธอพูดคำนี้คำนี้ออกมาเพราะอะไร
อืม
งั้นก็หมายถึงว่าจริงๆเนื้อแท้ของกัมลาแฮร์ริส ก็ไม่ได้มองไทยแบบแบบว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีนอกเหนือจากที่คุณซื้อเครื่องแกงไปแล้วอะไรพวกนี้ออกมานะคะก็มีอะไรที่ฝังอยู่ซึ่งเป็นฝังอยู่ใน
เออ
จิตสำนึกของนักการเมืองอเมริกันส่วนใหญ่ที่ถูกล้างสมองมาตั้งแต่ ช่วงปี สี่สิบ หมายถึงว่าช่วงหลังทักษิณมาแล้วก็เขาใช้
อืม
ล็อบบี้ยิสต์ฝังหัวไปอยู่ตลอดเวลาเรื่องของการจะแก้มออะไรๆพวกนี้ออกมานะคะ
อืม อืมอืม
นั่นนี่คือสิ่งที่หลุดออกมาจากจิตใต้สำนึก
มันเป็น subconscious ใช่ครับมันเป็นจิตใต้สำนึกของกมลา
ค่ะ
อืมและเดโมแครต
ใช่
อืม
ทรัมป์จะมีนิสัยอย่างหนึ่งถ้าอะไรฉันไม่ถูกใจฉันออก
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่ทรัมป์เนี่ยไม่สนใจเรื่องของปัญหาโลกร้อนเลยเขาบอกเป็นเรื่องที่มนุษย์สร้างเป็นเรื่องที่ make ขึ้นมาเองสร้างข่าวขึ้นมาจริงๆไม่ได้เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นเขาจะถอนตัวอีกหรือเปล่า นะคะเหมือนอเมริกาที่ถอนตัวจากยูเนสโกทรัมป์จะถอนตัวจากนู่นอย่างนี้หนึ่งเขาไม่แคร์บอกแล้วไงเขาไม่แคร์กฎหมายและกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายในประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
เขาคิดว่าเขาเป็นใหญ่ถ้าเขาไม่พอใจอะไรเขาถอนตัวออกมานะคะนี่คือทรัมป์ คนที่เครียดแทนชาวอเมริกันคือผู้นำโลกต่างหาก
อืม
ผู้นำนานาประเทศอย่างนาโต้เนี่ยเครียดอีกแล้วกลับมาอีกแล้วเดี๋ยวทรัมป์มาชี้นิ้วว่าฉันต้องเป็นใหญ่
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยตามก้นอเมริกามาแบบเราจนหมดหมดสิ้นศักดิ์ศรีเกาหลีใต้เหมือนกันหมดสิ้นศักดิ์ศรีออกมา อินเดียต้องมานั่งดูแล้วเพราะว่านโยบายของอินเดียเนี่ยตอนหลังๆนี้ก็แกว่งไปแกว่งมาเหมือนกันนะคะเอ๊ะทำไมเขาเขาเป็นแบบนี้ไปได้หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นสมัยสุดท้ายงั้น
ครับ
คนที่เครียดแทนพวกเราแหละคือผู้นำรัฐบาลเกือบทั่วโลกเลยครับ